ค่ะ
นะคะล่าสุด ลงคลิปกับพี่เคนเนาะ
กับพี่เคนแล้ว
อ๋อใช่คลิปใน TikTok ค่ะใช่ก็เป็นการแกล้งกันนะคะก็หนูก็คือเอาไข่ไปตอกหน้าผากพี่เคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลายหลายคนแซวว่าเอ๊ะแฟนใหม่หรือเปล่าแบบพี่เคนเปลี่ยนไป
confirm เลยเออ
ใช่แต่ละคนก็ทักบอกว่าฮะหนูมีแฟนใหม่เหรอหนูมีแฟนใหม่เหรอแบบเอ้าหนูมีแฟนใหม่ตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แซวอยู่เพราะว่าพี่เคนคือ ไม่โกนหนวดเลยแล้วก็ผมก็ตั้งใจว่าจะไว้ยาวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกอ่ะจะเอาเต็มที่เลยค่ะ
ตอนแรกที่เราเห็นเขาลุคนี้เรารู้สึกยังไงบ้างคะโอเคไหมชอบไหมหรือว่า
ก็รู้สึกแปลกตาดีค่ะแต่ว่าไม่เคยเห็นไว้หนวดยาวขนาดนี้แล้วก็บอกเขาว่าเออมันยาวไปไหมผมจะไว้ยาวจริงเหรอมันต้องมัดผมนะเดี๋ยวจะแบบมัดไม่เป็นหรือเปล่าเขาบอกเขาจะไว้
จริงๆเรา
ความตั้งใจ
ก็
ชอบลุคไหนของเขา
เขาคือ
อะไรนะคะ
เราชอบลุคไหนแบบไหนของเขา
หนูเหรอคะ จริงๆชอบลุคแบบเรียบร
เรียบ้ร้อย
อยสะอาดสะอ้านนิดนึงเพราะบางทีแบบคือถ้าอยู่บ้านมันไม่ได้ทำอะไรเขาก็จะปล่อยกระเซาะกระเซอมันดูเหมือนแบบมันไม่ค่อยเรียบร้อยสักเท่าไหร่เงี้ย
อันนี้คือเขาต้องไปไว้ผมยาวกว่านี้อีกไหมคะ
ใช่ค่ะเขาจะไว้ยาวเลย3 เดือนคือไม่
เพื่อ character ใหม่
เพื่ออะไรอ่ะ
เพื่อที่จะไปเรียน
หรือว่าเขาอยากลอง
เออมันมี
เพื่อจะไปเรียนต่อต่างประเทศ
จะไปลุคนี้เลยก็คือจะไปลุคนี้เลย
คือกะว่าจะไปลุกรู้ที่นู่น
เขาบอกว่าเขาจะไว้อย่างนั้นเพื่อไปเรียนต่อต่างประเทศค่ะ
เหตุผลอะไรมันมีมากกว่านั้นไหมเออ
จะได้ไม่มีใครมายุ่งอย่างเงี้ย
ไม่รู้เขาคิดอะไรหนูก็ไม่รู้
เหมือนเขาอาจจะอยากลองหรือเปล่าเพราะที่ผ่านมาเขาไม่เคยลองทำ
อ๋อหนูคิดว่าเขาอาจจะไปต่างประเทศแล้วหมายถึงว่าจะได้ไม่ต้องคอยตัดบ่อยอะไรอย่างงี้มั้งคะแบบเออไว้ก็ไว้ยาวไปเลยกลับมาค่อยค่อยตัดทีเดียวอะไรอย่าง
อ๋อ
หรือว่าแก๊งเพื่อนๆเขาไว้ทรงแบบนี้ด้วย
เงี้ย
เออ
ไม่ค่ะไม่มีมีพี่เคนคนเดียวเลยค่ะ
เรามีขอร้องเขาไหมเฮ้ยเธอ
เฮ้ยตัดเธออะไรอย่างเงี้ย
ตัดเออ
หนูก็แซวอยู่ว่าแบบเออหนูก็ไม่ค่อยอยากจะพูดแล้วหนูก็ขี้เกียจจะพูดแล้วพี่ก็เอาไปเลยอยากทำอะไรก็
พี่เล่นจริงๆเนาะ
เธอต้องอัดฉีดเป็นต้นไม้ให้เขาไง
ทำ
เออ
เออ
ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วหลายคนก็แบบฟินว่าแบบเฮ้ยหายไปนานไม่แบบไม่เคยแบบมี moment คู่กันเลย
เออหายไปนานแบบเพราะว่าคู่เรามันมีข่าวแบบรักเลิกบ่อยมาก
เออ
เออจริงๆก็อย่างที่บอกคือมันปกติมันเรื่อยๆของมันค่ะก็คือถ้ามีจังหวะก็อย่างที่บอกก็ได้ลงก็ลงมันสนุกดีค่ะมันได้แกล้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยตอบไข่จริงไปเลย
ก็ตอบจริงไปเลยแล้วเขาก็แบบเออเขาชอบเขา
ก็
ตอนเพลงกำลังอุ้ยอยู่
บอกว่า เจ็บอยู่ค่ะแล้วเขาก็บอกว่าหาคลิปมาแกล้งอีกเขาชอบเขาชอบโดนแกล้งแบบนี้ชอบแบบโดนเจ็บๆเนี่ยเขาชอบ
ชอบโดนกระทำ พอกลับมาเจอกันมันความสัมพันธ์มันกระชับมากขึ้นไหมคะ
โอ้มันปกติเลยค่ะมันก็เรื่อยๆอย่างนี้เลยใช่
เพราะว่าเราก็ สักพักนึง
คนก็บอกว่าเฮ้ยเราลงคลิปสยบข่าวที่แบบกำลังเลิกมาจากมีงาน
อ๋อไม่ไม่ไม่ค่ะคือด้วยความที่เราอยากทำอะไรสนุกสนุกเรารู้สึกว่าเอ้ยมันได้แกล้งอ่ะแล้วเราเป็นคนไม่ค่อยได้แกล้งอะไรอย่างนี้สักเท่าไหร่ตอนทำก็แอบแบบเสียวอยู่เหมือนกันก็กลัวเขาเจ็บอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เขาจะไปเมื่อไหร่
เขาจะไปกันยาวัน
อุ้ย
อ๋อก็เดือนหน้า
ที่ 1นี้แล้วใช่ค่ะ
ก็
ใจหายไหมใจหาย
อีกไม่
เออไม่ค่ะอีก
เท่าไหร่เนาะ
อาทิตย์หนึ่งค่ะ
อุ้ย
ใช่อีกอาทิตย์หนึ่งค่ะ
แต่เป็นไงบ้างความรู้สึกเราเขาจะไปเรียนจริงๆแล้ว
ก็เฉยๆค่ะ
เหมือนไปแบบครั้งที่สอง
ก็เรียนอยู่แล้ว
เออ
นี้ใช่ไหมแบบ
คืออะไรเพจมันมีเทคโนโลยีช่วยเหรอ
ช็อต feel
ค่ะ
เหมือนเป็นครั้งที่สองใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะครั้งที่สองค่ะ
มันก็เลยแบบมีครั้งแรกอยู่แล้วเราก็ทำใจ
ก็ชินชิน
ใช่ชินชินค่ะรู้สึกว่าเออถ้าไปแล้วพัฒนาตัวเองได้ไปเรียนได้ไปเจอสิ่งใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะก็ดีก็ไปเถอะค่ะ
ไว้แล้ว
เราเห็นความเปลี่ยนแปลงของเขาไหมคะพอกลับมารอบนี้
ก็รู้สึกโตขึ้นนะคะหมายถึงว่าจัดการอะไรดูแลอะไรตัวเองก็ดูแลตัวเองเป็นมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ฝึกให้แบบช่วยเหลือตัวเองคนเดียวอยู่ตัวคนเดียวบ้าง
แล้วรอบนี้เขาไปนานกี่เดือนครับ
3 เดือนค่ะกลับมาอีกทีก็ธันวาค่ะ
อ่า
ใกล้ไปแล้วต้องหาคลิปอะไรแกล้งเขาอีกสักรอบไหมคะ
เดี๋ยวถ้าดูว่ามีอะไรอยากทำเดี๋ยวก็อาจจะมีค่ะ
เรามีแผนจะไปด้วยกันหรืออะไรอย่างงี้ไหม
ถ้าณตอนนี้ยังไม่รู้เลยค่ะเพราะว่าหนูก็ติดละครอยู่ก็เดี๋ยวรอดูจังหวะที่เหมาะสมค่ะ
เรามีแบบว่า commitment อะไรกันไหมว่าไปแล้วต้องโทรหากันทุกวันหรืออะไรอย่างงี้ไหม
อืมไม่มีเลยค่ะไม่
เหมือนเราก็ค่อนข้างฟรีสไตล์กับเขาเลย
ใช่ฟรีฟรีสไตล์มากค่ะ
แสดงว่าเราก็เสมอต้นเสมอปลาย
เสมอต้นเสมอปลายยังไงก็อย่างนั้น
เราแอบเป็นห่วงเขาไหมแบบเขาไปคนอย่างเงี้ย
อ๋อด้วยความที่เขาไปครั้งที่สองค่ะรอบที่สองก็จะไม่ค่อยเป็นห่วงเท่ารอบแรกก็รู้สึกว่าเออเขาน่าจะโอเคแล้วแหละมีภูมิแล้วแบบค่อนข้างชินอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเขาก็ไปเรียนที่เดิม ก็อาจารย์คนเดิม
ถ้ากลับมากลัวจำเขาไม่ได้ไหมคะ เพราะว่าเขาตั้งใจจะไว้ผมยาวมาก
ลุ้นว่าจะไปทาสาย
<laughs> ลุ้นกับลุคใหม่ไหมลุ้นไหม
ก็ลุ้นอยู่นะคะกลับมาจะแบบยาวขนาดไหนเราก็รอดู
ค่ะ
เออ
โอเค
ได้
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ถ้าก็มีบ้าง